สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ลุงทองก้อนก็มีนิทานคำผวน เอามาให้ฟังอีกหนึ่งเรื่อง ก็มีเพื่อนกันสามคนนั่นแหละ สมชาย สมศักดิ์ และก็สมคิด เขาเรียนจบมหาวิทยาลัยสาธารณสุขแห่งหนึ่ง พอเขาจบได้รับปริญญาเสร็จแล้ว ทางมหาลัยก็ได้ส่งตัวไปประจำอยู่บนดอยแถวภาคเหนือนู่น ทั้งสามคนก็ไม่ได้เจอกันหลายปี อยู่ๆมีงานเลี้ยงรุ่น ก็มาเจอกัน แล้วก็พูดคุยกันถามไถ่ ส่วนสมชายก็บอกเพื่อนไปว่าข้าน่ะโชคดีหน่อย เขาส่งให้ข้าไปอยู่ที่ใต้ดอย เป็นสถานีอนามัยใต้ดอย ผู้คนแถวนั้นก็เรียกฉันว่า หมอใต้ดอย ส่วนสมคิดก็บอกว่า ส่วนฉันเนี่ยอยู่สูงขึ้นไปกว่าแกนิดเดียวเอง ส่วนชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เรียกฉันว่า หมอเชิงดอย ส่วนสมศักดิ์ก็นั่งฟังเพื่อนแล้วก็ทำหน้าหงอยๆ แล้วก็บอกเพื่อนไปว่าฉันเนี่ยลำบากกว่าแกแน่ เขาส่งฉันไปอยู่เหนือดอยเลย แถวนั้นเขาก็เรียกสถานีอนามัยเหนือดอย ส่วนคนแถวนั้นเขาก็เรียกฉันว่า หมอเหนือดอย ประเดี๋ยวเหอะคริวฟรี น้ำผึ้งมะนาว ผสมผงเชอรี่ไทม์